ก็ไม่ต้องตัดออก พับขึ้นพับขึ้น เวลาโตขึ้นก็ สามารถเอาลงได้อีกค่ะ รีดสักหน่อยจ้า รีดสักหน่อย จะได้ดูดี สี่ตัวจ้ะ เสร็จแล้วจ้า รีดสักหน่อยจะได้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วจ้า จะไม่ต้องซื้อบ่อยๆ ซ่อมผ้านะคะ ร้อนค่ะเพื่อนๆ งานก็เยอะ ก็ไม่ต้องตัดออก พับขึ้นพับขึ้น เวลาโตขึ้นก็ สามารถเอาลงได้อีกค่ะ รีดสักหน่อยจ้า รีดสักหน่อย จะได้ดูดี สี่ตัวจ้ะ เก็บงานจ้า เห็นไหมคะ เสร็จแล้วจ้า เรียบร้อยค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ไม่ต้องตัดออก พับขึ้นพับขึ้น เวลาโตขึ้นก็ สามารถเอาลงได้อีกค่ะ เสร็จแล้วจ้ะเสร็จแล้วก็ เก็บงานก็ ชีวิตประจำวันจ้าชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวันก็คือ เย็บผ้า ซ่อมผ้า4 ตัวจ้าเพื่อนๆ จะไม่ต้องซื้อบ่อยๆ รีดสักหน่อยจ้า รีดสักหน่อย จะได้ดูดี4 ตัวจ้ะ เก็บงาน เก็บงาน ชีวิตประจำวันจ้ะชีวิตประจำวันเนาะ ตัดสั้นนะคะ ขามันยาว เสร็จแล้วตัวหนึ่ง เสร็จละ2 ตัว ถ้าไม่รีดมันก็ไม่เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะทำงานค่ะ ตัดขากางเกงค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วตัวหนึ่ง เสร็จละ2 ตัว จะไม่ต้องซื้อบ่อยๆ เรียบร้อยค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เรียบร้อยค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ถ้าไม่รีดมันก็ไม่เรียบร้อยค่ะ ร้อนค่ะเพื่อนๆ งานก็เยอะ เสร็จแล้วจ้ะเสร็จแล้ว ก็ เก็บงานก็ เสร็จแล้วจ้า ร้อนค่ะเพื่อนๆ งานก็เยอะ งาน เก็บงาน ชีวิตประจำวันจ้ะชีวิตประจำวันเนาะ ตัดสั้นนะคะ ขามันยาว ซ่อมผ้าจ้า ซ่อมผ้าให้เพื่อนๆดูนะคะ ซ่อมผ้านะคะ เก็บงานจ้า เห็นไหมคะ ชีวิตประจำวันจ้าชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวันก็คือ เย็บผ้า ซ่อมผ้า รีดสักหน่อยจ้า รีดสักหน่อย จะได้ดูดี4 ตัวจ้ะ ซ่อมผ้าจ้า ซ่อมผ้าให้เพื่อนๆดูนะคะ เสร็จแล้วตัวหนึ่ง เสร็จละ สองตัว รีดสักหน่อยจะได้เรียบร้อยนะคะ ยาว ขามันยาวก็เลยตัดสั้น ทำให้มันสั้นจ้ะซ่อมให้มันสั้นลง สี่ตัว